จะเที่ยวโอซาก้าให้คุ้มต้องมีใบนี้ติดตัวไว้เลย Osaka Amazing Pass บัตรเดียวเที่ยวได้รอบเมือง ขึ้นรถไฟใต้ดินได้ไม่อั้น เที่ยวได้ทั้งวันแบบไม่มีสะดุด เริ่มกันที่ซึเตนคากุทาวเวอร์หอคอยเก่าแก่ใจกลางย่านชินเซไกแลนด์มาร์คคู่เมืองโอซาก้า ขึ้นไปด้านบนชมวิวมุมสูง สามร้อยหกสิบ องศา เห็นเมืองทั้งเมือง ไปต่อกันที่อุเมดะสกายบิลดิ้งตึกดีไซน์เก๋ที่มีจุดชมวิวสุดอลัง เห็นวิวเมืองแบบพาโนรามา ยิ่งถ้ามาตอนเย็นแสงดีมาก ได้รูปสวยแน่นอน แล้วเปลี่ยนบรรยากาศไปร่องเรือซานตามาเรียในอ่าวโอซาก้า เรือจำลองของโคลัมบัสที่ล่องช้าๆ ให้เราได้ชมวิวเมืองริมทะเล ลมเย็นๆ ถ่ายรูปเพลิน feel ดีแบบคาดไม่ถึง ตกเย็นไปล่องเรืออีกแบบกับโดทงโบริครูซล่องแม่น้ำกลางเมือง ผ่านตึกนีออนชื่อดังป้ายกูริโกะและแสงไฟยามค่ำคืน สวยและคึกคักไปอีกแบบ ได้บรรยากาศโอซาก้าแบบแท้ๆ ทั้งหมดนี้เราใช้บัตร Osaka Amazing Pass เที่ยวทั้งวัน บอกเลยว่าคุ้มเกินราคา ไม่ว่าจะเดินทางด้วยรถไฟ หรือเข้าสถานที่ไหน แค่โชว์ คิว อาร์ code ก็เหมือนมีบัตรเบ่งที่สำคัญคือซื้อผ่านคลุกใช้งานง่ายมาก แค่สแกน คิว อาร์ code ก็ใช้ได้เลย ใครดูมาถึงตอนนี้เรามีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยนะ ใครที่กำลัง plan มาเที่ยวโอซาก้าแบบจัดเต็มแต่ประหยัดงบต้องมีบัตรใบนี้ไว้เลย แล้วเจอกันที่โอซาก้านะ